สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะ วันนี้จะมี สิบ ซีรีส์แนวโรงเรียนแนวมหาลัยมาให้ได้รับชมกัน มาลองดูกันนะคะว่าใครที่ใส่ชุดนักศึกษาชุดนักเรียนออกมาแล้วดูสวยดูหล่อกันบ้าง ซึ่งแต่ละเรื่องที่แอดนำมาฝากกันวันนี้นะคะ ก็มีทั้งเก่าและใหม่ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าสนุกน่าติดตามมากๆ บางเรื่องแอดดูไปสองครั้งสามครั้งเลยนะทุกคน ไม่ว่าดูกี่ครั้งก็ยังฟินเหมือนเดิม จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้น ก่อนจะไปติดตามรับชม แอดรบกวนฝากกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้น ไปรับชมกันเลย เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ สิบ ซีรีส์ที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้ มีเรื่องไหนที่น่าดูบ้าง ตามไปเก็บกันนะทุกคนสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปแอดรบกวนฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแอดจะขึ้นปุ่มตรงกลางตรงนี้ไว้ให้นะคะ กดได้เลย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย